นี่คืออะไรนะ อยากทราบว่านี่มันคืออะไร จะมีแม่รุมล้อมเป็นหมื่นๆพันๆเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็น มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ดูสิ อะไรเอ่ย อยากจะให้พี่น้อง ดูว่านี่คืออะไร โอ้เขาเรียกว่ามิ่ม น้ำมิ่มมิ่มก็คือเป็น อ่าเหมือนกับแม่ผึ้งนี่แหละแต่ว่า ตัวเขาก็จะมีขนาดเล็กนิดหนึ่งแล้วก็หลังเขาก็จะ มีเล็กนิดหนึ่ง เพราะว่าอัน ตัวของเขาก็จะเป็นตัวที่เล็กกว่าผึ้งนิดหน่อยแต่ว่าความหวานของเขาของเขาก็ เหมือนเหมือนกันกับอ่า ผึ้ง แต่ตัวของเขาเยอะเยอะนะดูน่ารักดี อ่อนหวานอ่อนช้อยนี่คือ อ่าแม่มิ้ม มิ้มก็คือเป็นอ่าอันนั้นชนิดหนึ่ง อันเป็นรังรังหวานเหมือนกับเขาก็เป็นตระกูลเดียวกับผึ้ง แต่ตัวของน้องรู้สึกว่า จะ มีตัวเล็กกว่าแม่ผึ้งแล้วก็เขาก็ไม่นิยมต่อยใครเขาไม่มีเป็นเขาไม่เป็นศัตรูกับใคร ดูสิครับดูสิครับ อยู่ใหญ่มากเลยมันอยู่ที่ไร่ของ อ่า ของมา อันนี้เอง มันอยู่ในอัน ในไร่ของ อัน อะไร ไร่ของผู้ถ่ายนี่แหละผู้ถ่ายก็ถ้าจะเรียกเอาง่ายๆก็คือ อ่า ถ้าให้ไปดูที่ YouTube นะครับถ้าไปดูที่ YouTube ก็คือ สอดรู้สอดเห็น อยู่ใน YouTube ไปเปิดดูได้ว่าช่องสอดรู้สอดเห็น จะมี สารคดีต่างๆส่วนมากจะเน้นความหวาน แม่ผึ้ง ผึ้งจ๋า ดูสิครับ พฤติกรรมของเขาก็อยู่อย่างนี้แหละ แต่เราก็ไม่กล้าไปทำร้ายรังเขาแม่เขาก็จะบินออกไป ทำมาหากินก็เหมือนกับเรานี่แหละเขาจะส่วนมากเขาจะไปหาความหวาน ก็จะเน้นความหวาน ดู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 โอ้ยดูน่ารัก ดูน่ารักแจ๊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 กเห็นไหมเขาเห็นตัวเราเขาก็มีการหวงอยู่นะ หวงรังเขาผึ้งเขาเรียกว่าผึ้งหวงรัง มาดูอีกมุมนึง มุมนี้ก็ ส่วนมากเขาจะอยู่ป่าเขาอาศัยอยู่ที่เหมือนกับมีไร่ยางด้วยอ่ะเนี่ยเขาจะมี เขาก็อาศัยอยู่ในไร่ยาง ส่วนมากก็เป็น เป็นแมลง เขาจะเรียกแมลง เห็นไหม แม่เขาตัวโอบอุ้มของเขาก็จะมีรังบ้าง แล้วดูข้างในมันจะมีรังผึ้ง ความหวานแล้วก็รังผึ้งแล้วก็หัวน้ำผึ้งอยู่ด้านในนะครับ ขอเชิญท่านไปชมได้เลย อันนี้ตัวนี้เป็นแม่แตน แม่แตนตัวนี้อันตราย ตัวนี้อันตราย เห็นไหม จับปิ๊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 บ เขาจะอยู่สูงมาก โอเค โอเค อ่า สอดรู้สอดเห็นก็จะได้ให้เห็นว่า อ่า การถ่ายทำของสอดรู้สอดเห็นในวันนี้ก็คือเป็นการที่อยากจะนำเสนอท่าน อยากจะมานำเสนอท่านให้ชมว่า อ่า ความเป็นมาของในการในด้านชีวิตของการหากินของผึ้ง เขาจะเป็นการหากินแบบ อ่า เป็นกลุ่ม สัมพันธ์กันระหว่างบางตัวก็ออกเข้ามา บางตัวก็ บางตัวก็เข้ามา บางตัวก็ออกไปหารับประทาน รับประ ไปหาน้ำผึ้ง ไปหัว ไปหาหัวน้ำผึ้งมา บางคนบางตัวก็ออกไปหากินระยะทางการไปหากินเขาก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งกิโลได้ กว่าเขาจะไปได้น้ำหวานมาจะไปเจอ อ่า น้ำหวาน เขาก็จะไปหาต่างคนต่างตัวต่างไปหาประวัติของเขานะครับ ความเป็นมาของแม่ผึ้ง บางตัวก็ไปหาห่างไกลหน่อย ไปค่ำหน่อย ก็ไปติด อ่า ไปติดความมืดก็กลับบ้านไม่ได้ บางตัวก็ไปถูกทำร้ายกว่าจะมาถึงรัง อ่า อันนี้เป็นชีวิตของการหากินของเขา อ่า บาง บางตัวเขาก็กลับมาถึงที่ไม่ได้ เพราะไปหากินไกล แล้วก็ประวัติของใน ในการของการตายเนาะ การล้มตายของ ของสัตว์พวกนี้ เขาก็จะมีการหามกันออกมาเหมือนกับไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ หามกันออกมาก็พูดถึงว่า อ่า ต่างตัวต่างก็ ก็เป็นลักษณะการกัด กัดตัวต่อตัวกันมาทีละสามทีละสี่ แล้วก็เอากันไปทิ้ง อ่า เขาก็มีพันธสัมพันธ์กันอยู่ อืม ถ้า ถ้าตัวไหนตายเขาก็เอากันออกมาแบบนั้น อันชีวิตของเขาถ้าดูดีๆแล้ว ถ้าศึกษาดีๆแล้ว ชีวิตของเขาก็ไม่ต่างกับชีวิตของคนเลย ฉะนั้นแล้วอย่าไปทำร้ายเขา อย่าไปทำร้ายเขา อย่าไปแหย่เขา เพราะว่าเขาก็ทำมาหากินเหมือนกันกับเรา ถ้าเป็นการ ถ้าเป็นการ ถ้าจะทำร้ายกันก็อย่าไปทำเหมือนกับแม่ผึ้งนี่แหละ เขาก็ทำรังผอผึ้งทำรังนั่นแหละครับ เพราะว่าชีวิตของเขาก็มีอยู่แต่ว่า อ่า อ่า ต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่อยู่ร่วมกัน แล้วแต่เขาก็เหมือนกัน เขาก็มีชีวิต เขาก็หวงชีวิตเขาเหมือนกันนะครับ งั้นก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ นี่ผึ้ง อ่า โอเคนะครับ ก็ขอยุติการถ่ายภาพ อ่า ในชีวิตของผึ้งในวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ